จ๊ะเอ๋ ครับวันนี้ก็ พบกับพับกบนะครับอาหาร ที่จะทำทานกันตอนเย็นอีกมื้อหนึ่งนะครับก็จะเป็น วันนี้ผมจะเน้นผักนะครับว่าจะทำ ยำปลากระป๋องนะครับมันก็เป็นเมนูง่ายๆเนาะที่เราสามารถทำทานกันได้นะครับอ่าแล้วก็ มันจะมีผักพวกนี้นะครับมีตะไคร้นะครับมีหอมหอมแดงนะครับกระเทียมแล้วก็พริกสดนะครับ ผมเองก็เป็นคนที่ชอบกินผักอยู่แล้วนะครับดังนั้น วันนี้ก็จะเน้นไปเลยนะครับผักสดๆนะครับเดี๋ยว ไปติดตามวิธีการทำ กันเลยครับผม ไปครับ